สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านเราทำแกงเขียวหวานค่ะ อยากกินขนมจีนนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้อยากกินแบบเข้มข้นก็เลยเคี่ยวกะทิเคี่ยวหัวกะทิเนาะจนแตกมันค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป ไม่ได้ตำเองหรอกค่ะ ซื้อเขาง่ายดี เลือกเอาเจ้าประจำที่เรากินเป็นประจำนั่นแหละค่ะ ถูกใจก็เจ้าไหนก็เจ้านั้นเลย เอามาผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ เข้มข้นไปก็เติมหางกะทิลงไปได้ค่ะ กะดูปริมาณให้มันพอดีกับผักที่เราจะใส่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ลูกชิ้นปลากรายที่เราทำไว้ค่ะ จากนั้นก็จะ เพิ่มหางกะทิลงไปค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะ แล้วก็ปรุงรสเลยได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลลงไปค่ะ พริกแกงของเราวันนี้เผ็ดนะ ออกเผ็ดค่ะ แล้วก็ไม่ต้องปรุงให้หวานมากเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่กระชายซอย ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าซอยค่ะ ชิมดูให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือ มะเขือนี่ก็เป็นมะเขือเปราะ มะเขือเจ้าพระยานั่นแหละค่ะ หั่นแล้วก็ล้างน้ำเกลือสักหน่อยจะได้ไม่ดำ ตอนใส่เนี่ยก็รอให้น้ำเกลือ เอ่อ น้ำแกงเขาเดือดเดือดนะคะ ใส่มะเขือลงไปแล้วก็คนไปคนมาอย่างนี้แหละค่ะ ให้ความร้อนมันทั่วถึงกัน มะเขือของเราจะได้ไม่ดำค่ะ หลังจากที่เราชิมรสดูให้ถูกใจเราแล้วนะคะ เราก็จะใส่โหระพา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานของเรา ชื่อน่ะแกงเขียวหวานแต่ว่าไม่ได้หวานมากนะคะ เป็นสีเขียวที่ออกหวานๆละมุนละมุนตามคำของคนโบราณนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่แกงเขียวที่มีรสชาติหวานนะคะ จะมีเผ็ดมีเค็มมีหวานนิดหน่อยเหมือนกับแกงทั่วไปนะคะ นอก นอกจากว่า เออ เขาจะสีเขียวแค่นั้นเอง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมากๆเลย ใครจะกินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือจะกินกับขนมจีนแบบเราก็ได้ค่ะ ราดลงไปตอนที่แกงกำลังร้อนๆนี่ยิ่งอร่อยมากมายเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายของเราพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ